สมศักดิ์ศรีครูเพลง ครูสลาแบบอย่างศิลปินผู้ยืนหยัดด้วยหัวใจและคุณค่าดนตรีไทย ครูสลาไม่ได้เป็นเพียงนักแต่งเพลงฝีมือเยี่ยม แต่คือผู้ที่เข้าใจชีวิต เข้าใจความรู้สึกของผู้คน และถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นออกมาเป็นคำร้องที่เรียบง่าย หากลึกซึ้งกินใจ จากศิลปินผู้ทำงานอยู่หลังฉาก สร้างบทเพลงให้คนทั้งประเทศได้ร้องตาม วันนี้ครูสลาได้รับการยกย่องอย่างสมเกียรติ ทั้งในฐานะศิลปินแห่งชาติ และการได้รับปริญญา ดุริยางคศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ทุกความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค หากเกิดจากความสามารถ ความมุ่งมั่น และหัวใจของครูอย่างแท้จริง ครูสลาคือแบบอย่างของคำว่า เก่งจริง ทำจริง และยืนหยัดเพื่อคุณค่าของดนตรีไทยอย่างสง่างาม สมเกียรติ สมศักดิ์ศรี และน่ายกย่อง